สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ ก็จะพามาชมต้นไม้นะครับ มาอัปเดตราคาต้นไม้นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมบอนสีนะครับ มาอัปเดตราคาบอนสีนะครับ ที่ตลาดเซวัน โคราชกันนะครับ ไม่ได้ไลฟ์บอนสีมานานมากนะครับ ยังสวยๆเหมือนเดิมนะครับ ที่ร้านพี่ปางบอนสีนะครับ ราคาเบาๆไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับ ราคาอยู่ที่เริ่มต้นที่ห้าสิบบาทนะครับ สวยมากๆเลย แต่ยังไม่มีเก็บก็สามารถเก็บสะสมได้เลย ช่วงนี้เข้าหน้ามาพบกับพี่ปางครับ พี่ปางสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ ครับ ขอเบอร์โทรติดต่อหน่อยครับ
ศูนย์เก้าสามหกเก้าห้าสองห้า
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์ค่ะ
ครับ เบอร์นี้เบอร์ add ไลน์อีกเบอร์หนึ่งนะครับ
ใช่ เบอร์ add ไลน์ก็ add ไลน์ยากยากเบอร์นั้นเป็นไอ้นั่นดีกว่า
ครับ สแกน คิว อาร์ code
เออ คิว อาร์ code ดีกว่า
สแกน คิว อาร์ code ง่ายกว่านะครับก็คือเอาโทรศัพท์นะครับ
เออ
ยิงเลยนะครับ
เออ
ยิงง่ายๆนะครับ อ่า ค่าส่งเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
ใช่ ถ้าส่งเริ่มต้นแปดสิบบาทค่ะ เหมาเหมาค่ะ
ครับ
แต่ถ้ามีต้นใหญ่เหมาเหมาร้อยค่ะ
ครับผม อ่า ราคาดีมากนะครับ ค่าส่งคุ้มๆเลย อ่ะ จัดไปครับ เริ่มต้นที่ห้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้เป็นชื่ออะไรครับ
ใช่ รวยล้นฟ้า
รวยล้นฟ้า ชื่อดีแล้วก็สวยด้วยนะครับ ฟอร์มดีด้วย
รวยล้นฟ้า อันนี้เออ เออเออเออ เพชรจรัสแสงค่ะ
เพชรจรัสแสงด่างสวยมากนะครับ
ค่ะ
ใบยาวสวยนะครับ
ใบยาวเพชรเพชรจรัสแสง อ่า อันนี้เทพดาราค่ะ เป็นบอนกาบค่ะ
ครับ
อันนี้ชายชนค่ะ
ชายชนก็สวยนะครับ
ชายชน
ป้ายสวยมาก
ค่ะ
ใครแคปไม่ทันก็จดชื่อมันได้เลยนะครับ
อันนี้ฉัตรธินกรค่ะ
ครับ
อันนี้หลวงราชเสน่หาค่ะ มีจำนวนนะคะ ที่ตรงนี้มีสามต้น ที่บ้านก็มีอีก
อันนี้ชื่ออะไรครับ สวยมาก
อันนี้ทองพันช่างค่ะ
ทองพันช่างนะครับ
ทองพันช่างค่ะ อันนี้เอ่อธาตุบางแก้วค่ะ
ครับ
อันนี้รัตรัตนสินค่ะ อันนี้ก็รัตนสินนะคะ อันนี้ ธิดาแม่กลองค่ะ
ใบกลมๆสวยๆเลยนะครับ
ค่ะ นางไหนเนาะรถใคร เอ้า
ตัวนี้เป็น
อันนี้ศิลาหุ้มทองค่ะ
ครับ
อันนี้ก็ศิลาหุ้มทอง อัน อันนี้ ดวงอัมพรค่ะ
ดวงอัมพรนะครับ
ค่ะดวงอัมพรจะคล้ายๆกับธิดาแม่กองแต่จะลายคนละแบบสีคล้ายๆกัน อันนี้ ทรัพย์เจริญค่ะ
ทรัพย์เจริญใบกลมๆสวยๆนะครับ
ค่ะ กลมๆแดงเขียว ค่ะ อันนี้นาลีบูรพาค่ะ อันนี้ก็นาลีบูรพา อันนี้มันเยอะเกินลืมชื่อ เมืองนครชุมค่ะ อันนี้เมืองนครชุมอันนี้เรียกทรัพย์ค่ะ อันนี้อสงไขยค่ะ
นี้อสงไขยนะครับ
ที่ด่างขาวเขียวนี่คือเศรษฐีพันล้านนะคะ
เศรษฐีพันล้าน
ค่ะอันนี้เมืองใหม่ค่ะ อันนี้ก็เรียกทรัพย์ค่ะ เรียกทรัพย์จะใบกลมดำ ค่ะ อันนี้ธาตุบางแก้วค่ะต้นใหญ่ค่ะต้นนี้ อันนี้ก็เมืองใหม่
เมืองใหม่
ค่ะ
ด้านในครับ
อันนี้เป็น มิ่งมงคลแผงค่ะ
ครับ
มิ่งมงคลแผง ต้นใหญ่ค่ะ แต่แผงเข้าแผงสวยดีนะ มีจำนวนค่ะ
มีจำนวนแล้วก็มามาด้านนี้ก่อนก็ได้ครับตอนนี้เป็น
อันนั้นนางลากสดค่ะ
ครับ
นางลากสดอันนี้เอ่อ ง้าวกวนอูค่ะ
ครับงาวกวนอู
อันนี้ พรสวงค่ะ
ครับ
พรสวง
อันนี้ครับ
อันนั้นเอ่อ มณีล้อมเพชรค่ะ
สวยนะครับ
สองสองกระถางนั้นมณีล้อมล้อมเพชรค่ะ กระถางนั้นจะมีสองต้นนะคะแต่ก็ขายห้าสิบนั่นแหละค่ะ
อันนี้ก็สวย ห้าสิบบาทครับ
อันนั้นเอ่อ หน้าเมืองนนท์ค่ะ
ครับ
ค่ะ ที่ดำๆนี่ตะวันชิงพลบค่ะใบใหญ่มาก ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
อันนั้นดูดูดูชื่อที่ชื่อ
ชมพู นะอันชมพูนะ
ชมพูนฤมิตร
อ๋อนฤมิต
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้ครับ
ตัวนี้
เทวา เทวกรรม
เทเทวกรรมลังรัก
เทวกรรมรังรักครับ
ค่ะต้นนั้นก็เทวกรรมลังรัก
นี่นะครับอีกต้นหนึ่ง
ด่างสวยมากต้นนั้น
ลายดีมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้เป็น
อันนั้น
อ่าอะไรเนาะเดี๋ยวนะ
นี่อันเดียวกับอันนี้เดี๋ยว
มณีจันทร์ครับมณีจันทร์
ใช่ใช่มณีจันทร์
นี่มณีจันทร์นะครับ
มณีจันทร์ แล้วก็ต่อมานั่นคือทรัพย์เศรษฐี
ตัวนี้ทรัพย์เศรษฐีนะครับ
ค่ะ อันนี้
พริกกับเกลือ
มีอยู่แต่ไม่ได้เอามา
อ๋อไม่ใช่น้ำธาตุ
พริกกับเกลือแหละ
ครับ
ตีเป็นพริกกับเกลือเลยเพราะว่าเขาเขาไม่ด่างเป็นกอเกตที่ไม่ด่าง
เพราะว่ามันเป็น กอเกตครับ ตัวนี้ครับ
อันนี้ เอ่อ อะไรนะ
เดี๋ยวผม
เอ่อสองฝั่งโขง
ครับสองฝั่งโขงนะครับ
อ่า อันนี้
นี้ชื่อเอ่อตัวนี้ชื่อศิลานักปราชญ์นะครับ
เอ่อ ใช่ใช่อันนี้สามสามต้นในกระถางแต่ขายห้าสิบ
โอ้ยคุ้มมากครับห้าสิบบาท
ค่ะ
คุ้มมากๆเลย เปลี่ยนกระถางไหมป้าเวลาส่ง
ไม่เปลี่ยนค่ะ
ไม่เปลี่ยนนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นอ่า
อันนี้
รัตนารานพรัตน์เท่าไหร่ครับร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ดารานพรัตน์ร้อยห้าสิบค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวมาชมราคาหนึ่งร้อยก่อนก็ได้นะครับโทษครับพี่ ตัวนี้เป็น ทิวารีนะครับ อันนี้เป็นทิวารีราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท
ค่ะที่วาลีอันนี้จะราคาต้นละร้อย
ครับตัวนี้ชื่ออะไรครับ
อันนี้ปราสาททองค่ะ
ปราสาททองหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ปราสาททอง อันนั้นเอ่อ เอ่อ
น้ำเมืองนนท์
น้ำเมืองนนท์ค่ะ
ครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ค่ะ อันนั้นชายชนมีสองต้นนะคะในกระถางค่ะขายร้อยเดียว
ชายชนมี หนึ่งร้อยบาทครับ
อันนี้พรสวงค่ะ
ครับ
ค่ะ
พรสวงหนึ่งร้อยบาทนะครับ
อันนี้นาลีบุรพา
ชมพูสวยมากครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ค่ะ อันนี้ เอ่อ
พรหมพิมาน
พรหมพิมาน
หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ค่ะ อันนี้ปางนิมิตค่ะ
ครับ
ค่ะ อันนี้ทรัพย์พูนผลค่ะ
ทรัพย์ผลผลก็หนึ่งร้อยบาทแล้วครับเฮ้ยราคาดีมากนะครับ
ค่ะ ค่ะหนึ่งร้อยบาท สวยค่ะแต่ก่อนขายอยู่สามร้อยกว่านะต้นแต่ว่า เดี๋ยวนี้ราคามันลงเราก็ต้องลงตามเขา อันนี้
วันนี้ใบสวยมากครับ
ราหูล้อมเพชรค่ะ มีหน่อสองหน่อนะคะหน่อสวยๆเลยแข็งแรงแล้วด้วย ค่ะ
หนึ่งร้อยบาท
อันนี้บางใหญ่ค่ะ
ครับฟางใหญ่ก็หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ค่ะ อันนี้เอ่อ
หงสุวรรณไหมครับ
หงสุวรรณค่ะ
หนึ่งร้อยบาทครับ
กระถางหกนิ้วค่ะหนึ่งร้อยอันนี้
หลวงราชไซส์ใหญ่ครับ
หลวงราชเสน่หาค่ะหนึ่งร้อยค่ะ
ถัด
ทีนี้จะเป็นราคาร้อยห้าสิบถ้าร้อยห้าสิบมีเอ่อ
อสงไขยครับ
อสงไขย ค่ะ แล้วก็มีทรัพย์เศรษฐีค่ะ ทรัพย์เศรษฐีอันนี้มีสองต้นในในกระถางนะคะทรัพย์เศรษฐี อันนี้
อันนี้อ๋ออันนี้อีกคนละราคานะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาราคาร้อยห้าสิบก่อนอันนี้มิ่งมงคลแผงค่ะ ค่ะ แล้วก็อันนี้ ยักษ์ปักหลั่นค่ะ
ป๊าดใหญ่มากอันนี้ร้อยห้าสิบเหรอครับ
ใหญ่ใหญ่มาก ใช่สองต้นในกระถาง
ใหญ่มากครับ
อันนี้อันนี้วันศุกร์ค่ะมีสองต้นในในกระถางเหมือนกันกระถางแปด
ครับ
ค่ะ อันนี้
ต่อมาเป็นราคา
มณีล้อมเพชรค่ะสองต้นในกระถางเหมือนกันอันนี้สองร้อยยี่สิบค่ะ
มันนี่เรา ขยับออกจากไฟหน่อยครับมัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สวยมาก ด่างสวยทุกใบ
นี่นะครับ สองร้อยยี่สิบบาทนะครับ
ใช่อันนี้ก็สองร้อยยี่สิบอันนี้หนุมานเผาลงกาค่ะมีหน่อสองหน่อค่ะ
อืม ใบแข็งมากนะครับ
หน่อหน่อก็แข็งแรงแล้วค่ะ มีหน่อสองหน่อหนุมานเผาลงกานะคะ
อ่าเรามาชมฝั่งนี้กันต่อนะครับ เมืองใหม่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ร้อยห้าสิบ
เมืองใหม่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
จ้ะ อันนี้หงสุวรรณสองต้นเป็นเป็นฟอร์มกอนะคะก็ร้อยห้าสิบค่ะ
ครับ
อันนี้ก็ ดารานพรัตน์ร้อยห้าสิบเหมือนกันค่ะ
ครับ
อันนี้ศิลาเพชรค่ะ
ศิราเพชรเท่าไหร่ครับ
สายตังแม่ร้อยเก้าสิบค่ะ
ครับ
ค่ะกระถางแปดนะคะ
ตัวนี้ครับ
อันนี้ง้าวกวนอูค่ะร้อยห้าสิบค่ะ
เป็นฟอร์มกอนะครับร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ใช่ฟอร์มกอ มีลูกลูกดกมาก อันนี้สองฝั่งโขงค่ะสองต้นในกระถางเหมือนกันค่ะร้อยห้าสิบค่ะ อันนี้เจ้าจักรพรรดิค่ะสองต้นในกระถางค่ะร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขยับไปก่อน
เออ
มองไม่เห็นว่าเจ้าจักรพรรดินะครับ
เออ ใช่
ตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ผมที่มา
ใช่ อ่ารัศมีเงินค่ะ
เอ่อรัศมีเงินนะครับ ตัวนี้
สองต้นในในกระถางค่ะฟอร์มกอร้อยแปดสิบบาทค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบบาท ตัวนี้
กระถางแปดต้นใหญ่มาก
ครับ ตัวนี้
อันนี้ธาตุบางแก้วค่ะหน้าชมพูค่ะ
สวยมากครับ
ร้อยห้าสิบค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบกระถางแปดนิ้วนะครับ แล้วก็มาสองต้นสุดท้าย
อันนี้ฉัตรทินกรค่ะ ฉัตรทินกร มีมีหน่อสองหน่อเหมือนเหมือนเหมือนกันค่ะ
ครับ
ค่ะสวยมากค่ะ หัวน่าจะใหญ่แล้ว ร้อยห้าสิบค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
อันนี้เป็นลูกไม้ค่ะ
ลูกไม้แต่สวยมากนะครับ
ลูกไม้ ค่ะร้อยห้าสิบเหมือนกัน
ครับ อ่ามีประมาณนี้นะครับ หรือใครหา อ่าตัวอื่นก็สามารถ add ไลน์นะครับ หรือโทรสอบถามดูก่อนก็ได้นะครับ
ค่ะ
ครับใครโทรใคร add ไลน์ไม่ได้ก็ให้โทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่ปามากๆครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบ ครับ ครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ